ข่าวดีชาวนาเฮ รัฐจ่ายเงินชาวนาได้รับเงินแน่นอน วันที่ 15 พฤศจิกายน 65 รู้ผล วันจ่ายเงินข้าวปี 4 ค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาท สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะเฮ รัฐเตรียมจ่ายเงินชาวนาไร่ละ 1,000 บาทประกันรายได้ข้าว วันที่ 15 พฤศจิกายน 65 นี้รู้ผลวันจ่ายเงินแน่นอน เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 2565 นางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีกล่าวว่า นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ได้ตอบคำถามถึงความคืบหน้า เรื่องโครงการประกันรายได้ข้าวปีที่ 4 รอบปี 65/66 ซึ่งนายจุรินทร์กล่าวว่า ได้หารือกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแล้ว โดยจะนำเรื่องนี้เข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรี ในสัปดาห์หน้าคือวันที่ 15 พฤศจิกายน 2565 ทั้งนี้เกณฑ์การจ่ายเงินส่วนต่างประกันรายได้ จะเป็นเหมือนกับของปีก่อน ครอบคลุมเกษตรกร 4.6 ล้านครัวเรือน อีกทั้งจะได้มีการพิจารณา โครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการ และพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 20 ไร่ต่อครัวเรือนด้วย นายจุรินทร์ย้ำว่า กรอบวงเงินโครงการประกันรายได้ และโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการข้าว อยู่ภายใต้กรอบวินัยการเงินการคลังที่รัฐบาลให้ความสำคัญ โดยในส่วนของราคาข้าว ขณะมีแนวโน้มขยับตัวสูงขึ้น เนื่องจากมีการส่งออกข้าวมากขึ้น ซึ่งจะทำให้การจ่ายส่วนต่างระหว่างราคาประกันกับราคาตลาดใช้เงินน้อยลงกว่าปีก่อน นายจุรินทร์กล่าวนะคะ นี่นะคะก็คือข่าวดีในวันที่ 17 พฤศจิกายน 2565 ก็จะมีการนำเรื่องเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 20 ไร่รับสูงสุดครัวเรือนละ 20,000 บาท เข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี ส่วนจะมีการโอนเงินให้วันไหนทางช่องของเราก็จะนำข่าวสารมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ